ไปต่อกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ไปที่วัดเขาดินใต้นะครับซึ่งปัจจุบันนะฮะมณฑปเก่าเนี่ยที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองครับโดยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานถวายให้กับหลวงพ่อเฮงเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาก็เลยมีการเริ่มฮะดำเนินการปฏิสังขรณ์ขึ้นนะครับซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้วัดเขาดินใต้แห่งนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ตามรอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ห้าของจังหวัดนครสวรรค์ฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงเชิญชมครับ
มณฑปทรงจตุรมุขซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาทางด้านทิศใต้ของวัดเขาดินใต้หรือวัดพระหน่อธรณินใกล้วารินคงคารามตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทสำริดจำลองลงรักปิดทองที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานถวายให้กับหลวงพ่อเฮงเมื่อวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกซึ่งปัจจุบันมีอายุรวมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี มณฑปเก่าหลังนี้คือโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของวัดเขาดินใต้ด้วยปัจจุบันมณฑปเก่ามีสภาพทรุดโทรมผุพังตามกาลเวลาทำให้เกิดโครงการบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นโดยกรมศิลปากรได้ออกแบบมณฑปและบูรณะใหม่ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการปัจจุบันได้เริ่มมีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบแล้ว และเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์มณฑปเก่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้มีการจัดพิธีบวงสรวงขึ้นหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและรูปหล่อหลวงพ่อเฮงองค์ใหญ่โดยมีนายวิทยาผิวผ่องอดีตสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเคยดำรงตำแหน่งอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้การดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์มณฑปเก่าลุล่วงราบรื่นไปด้วยดี
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคตนะครับท่านสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเนี่ย ก็ได้สร้าง พระพุทธบาทจำลองนะครับจำนวนแปดรอยทำด้วยสำริดเนี่ย อุทิศส่วนกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แปดองค์ แล้วก็มีองค์หนึ่งเนี่ยที่สมเด็จพระศรีพัชรินทร์บรมราชินีนาถได้เสด็จมาพระราชทานให้กับวัดเขาดินให้กับหลวงพ่อเฮงด้วยพระองค์เองปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็เป็นปีที่ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีของการพระราชทานรอยพระพุทธบาทจำลองของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถให้กับทางวัด พระหน่อธรณินใกล้วารินคงคาราม ทางวัดทางจังหวัดนะครับ ทาง มูลนิธิสิริวัฒนภักดี ก็อยากที่จะ ถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ด้วยการที่จะขออนุญาตจากกรมศิลปากรนะครับ ดำเนินการบูรณะ มณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองให้สวยงามดังเดิมนะครับก็มีงบประมาณในเบื้องต้นเนี่ยประมาณสามล้านบาท ทางจังหวัดกับทางอบตก็ได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อจะร่วมเฉลิมฉลองในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ มณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองนี้ด้วยครับวัดพระหน่อธรณินใกล้วารินคงคารามที่นอกจากจะมีประวัติศาสตร์ มีสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจแล้วก็ยังมีตลาดเจ้าข้าสินค้าพื้นเมืองอาหารพื้นบ้าน ของชาวเขาดินเนี่ยต้อนรับนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนครสวรรค์ครับ
สำหรับการบูรณะปฏิสังขรณ์มณฑปเก่าครั้งนี้ คาดว่าจะแล้วเสร็จในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีการจัดพิธีเปิดฉลองสมโภชอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งมณฑปใหม่นี้จะช่วยส่งเสริมให้วัดพระหน่อธรณินใกล้วารินคงคาราม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางตามรอยพระบาท สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นที่สำคัญ และเป็นมรดกที่ล้ำค่าสืบต่อไปภายภาคหน้า บนดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ที่ชาวตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ภาคภูมิใจ